สวัสดีจ้า มื้อนี้ทางช่องจะนำข่าวเกี่ยวกับการโอน ห้าพัน บาทเข้าบัญชีตั้งแต่ตีหนึ่งของมื้อนี้ กะจั่งใดก่อนจะไปฟังข่าวกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องเพื่อทำคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ จาก เอ่อ ข้อมูลที่ได้รับมาก็ขอขอบคุณสื่อที่ให้มาเนาะจ้ะเนาะ กรณีรัฐบาลช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด โดยแจกเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 เฮาบ่ถิ้มกันเนาะจ้ะเนาะ โดยเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงที่ผ่านมาและคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน มติขยายวงเงินและระยะเวลาช่วยเหลือจากเดิม ที่จะแจกให้ สาม เดือน คือเมษาถึงมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือน เมษาถึงกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะจ๊ะเนาะ หรือเป็นคนละ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะจ๊ะเนาะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะจ๊ะก็ได้รายงานว่าได้รับตั้งแต่ตีหนึ่งของวันนี้จากท่านรัฐบาลได้ประกาศนะจ๊ะผ่านเกณฑ์ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นมา ตรวจสอบได้จาก ดับเบิลยู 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 เราบ่ถิ้มกันได้เปิด เมนูตรวจสอบสถานะถึงสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าลงทะเบียนไปตรวจสอบขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาในรายชื่อของตัวเอง และในขณะนี้ได้ดำเนินการถึงไหนแล้วก็โดยการกด เมนูตรวจสอบสถานะเข้าไปว่าจะอากไว้ไว้เว็บหน้าจอมือถือจะต้องกรอกบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนและวันเดือนปีเกิดของเฮาเนาะจ้ะ เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบก่อนระบุ อ่า แจ้งผลว่าขณะนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยานั้นได้ดำเนินการไปฮอดไสแล้ว สำหรับใครที่มีข้อสงสัยต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทร ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามสี่สองหนึ่ง สามสี่สองสอง สามสี่สองสาม สามสี่สองสี่ สามสี่สองห้า สามสี่สองเจ็ด สามสี่สองเก้า สามสี่สามศูนย์ และ สามห้าเจ็ดสอง ในวันและเวลาราชการ สอบถามวิธีการและลงทะเบียนสถานะการโอนเงินทางกรุงไทย คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะจ้ะ หวังว่าข่าวนี้สิเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องเราจะได้รับเงิน ห้าพัน กันทั่วหน้า ก็ขอ